ครับหรือไม่งั้นถ้าพี่สะดวกขึ้นมา
อ้าว
แต่ไม่อยาก
บอย
อ่า
ทำอะไรอะ
มาลังสิตมาได้
ฮะ
ทำอะไร
เลยพี่
มา หาดูร้านพักพวกกันหน่อย
มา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 ติดแล้วจะมาติดได้ถูกใจ
ก็เดี๋ยวอีกหน่อยจะเป็น safe zone ละตรงนี้นะจะเป็น safe zone อยู่ใน เอ่อศูนย์ใหม่นะศูนย์อะไรใหม่รังสิตศูนย์อะไรใหม่รังสิตนู่นนู่นนู่นแผนไปดูนู่น นี่ ทีมงานเดียวกันบอกแล้ว
ครับ
บอกแล้วถ้า <coughs> เอ่อช่างบอยบอกทีมงานไหน ผมไม่ได้ว่าคนอื่นไม่ดีนะแต่ทีมงานผมนี่นี่ดูไว้ นี่ตามไม่ถึงที่แก้งานตลอดนะฮะก็อยู่กันครบเนี่ย ก็เปรียบเหมือน safe zone เลยตรงนี้ เหมือน safe zone เลยนะ นี่ไมค์คนแล้วนี่มือจูนอ่ะหายไปดู
ครับ
เออ ก็วันนี้ วันนี้จะมาอ่าร้านนี้ ดู เห็นไหม ซี เค มอเตอร์ นะ ซี เค มอเตอร์ เสี่ยช้างนะ พอดีจะ มีเครื่องมานำเสนอหลายตัวเลย มีเครื่องมานำเสนอหลายตัวใครอยากได้เครื่องนะไปวางรถ ไปวางรถนะ เอ่อราคาเป็นกันเองนะราคาเป็นกันเองนะครับก็ มาได้ร้านนี้นะฮะร้านนี้ก็ ผมการันตีให้ผมการันตีให้ เครื่องดีเครื่องดีแน่นอนไม่มีย้อมแมวนะฮะ ไม่มีย้อมแมวไม่ต้องซื้อยาย้อมผมมาย้อม นะครับไม่ไม่ปวดหัวจบสวยๆจบง่ายๆ ก็ ผมการันตีให้แล้วกันผมการันตีเอ่อ ชื่อเสียงผมให้เลยนะฮะมาที่นี่ ที่เดียวมีมีมีทุกเครื่องมีทุกเครื่องนะ มีทุกเครื่อง หก ยู แซด ก็มี
พี่บอยแล้ว
หก ยู แซด มีอะไรมีครบหมดนะก็อ่ะเสี่ยช้าง
แล้วเท่าไหร่ผมจะได้บอก
เสี่ยช้าง เอานี่นี่นี่เจ้าของร้านอยู่นี่
ดีครับ
ก็ มาแล้วแล้วเครื่องเนี่ย บอกราคาได้ไหมราคาเท่าไหร่บ้างหรือว่า
ได้ครับบอกบอกได้บอกได้
ยังแล้วยัง หก ยู แซด เนี่ย
ผมอยู่ถ้าลูกค้ามาจากในเพจพี่บอยครับตัวละแสนห้า
เออ อ่ะ
ตัวแสนห้าอุปกรณ์ครบจับตีนผีให้ครบครับ
นี่นะ ฟังนะแสนห้าอุปกรณ์ครบมีตีนผีด้วยนะซุ้มคลัตช์ใช่ไหมดูซุ้มคลัตช์นะ
ใช่ครับจับซุ้มคาร์ให้ครบ
ซุ้มคลัตช์เป็นจานกดนะ
ครับ
ธรรมดาของนอกมันจะเป็นคลัตช์ดึง
ใช่ครับ
ก็บอกว่ามาจากผมก็ได้นะครับ ที เค Motor อ่ะแล้วก็ฝากร้านที่อยู่ตรงไหนบอกเลย
อ่าเซียงกงรังสิตศูนย์ใหม่นะครับซอยสามครับเข้ามาประตูสองเลี้ยวซ้ายเข้ามาอยู่ซ้ายมือเลยครับ
อืมแล้วมามาจากผมนี่ได้ส่วนลดแน่นอน
ได้ส่วนลดแน่นอนครับ
อ่ะเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสี่เก้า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 สี่เก้าห้าแปดหก
นะก็ฝากไว้หน่อยก็พักพวกกันทั้งนั้นเนี่ยดูถ่ายไปดู ดูเห็นไหมนู่นอันนู้นอันนี้ก็นี่มามาดูมาดูมาดูช่างมดบรายนนี่ นี่นี่มันแอบอยู่นี่ไอ้นี่ชอบแอบเนี่ย
ทำอะไรเราอะ
ครับผมเออนี่อันนี้เรากำลังวายสายอยู่เดี๋ยวจะออกงานกันนะแต่ส่วนตัวผมเองกี่นาทีละ
สาม
อ่าสามนาทีไปแล้วอย่าให้มันเกินเก้านาทีเพราะเดี๋ยวมันลงแล้วมันจะมัน เฟซบุ๊ก มันจะไม่ให้อ่าก็ เอ่อนี่เต็มตัวกำลังจะ <coughs> วายสายวายตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะไปติดตั้งให้ลูกค้า ส่วนตัวผมเองก็เดี๋ยวเจอกันวันจันทร์ ที่เดิมนะที่เดิมอ่าอ่าอะไรวะตำบลพญาเย็นตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่องตรงนั้นนะ ยังมีคันหนึ่งเดี๋ยวรอรับชมกันนะฮะ อันนี้อย่าไปสนใจมันมันชอบแอบไปนู่นดีกว่า ไปนู่น นี่นะอันนี้อันนี้ก็ตัวลูกพี่นี่นะช่างชัยนี่
ครับ
เออ ก็หลายคนจะสงสัยไง ผมอยู่ผมอยู่กันเป็นทีมนะฮะ ทำงานกันเป็นทีมนะครับทำงานกันเป็นทีมก็ทีมเวิร์กแน่นอนนะฮะทีมเวิร์กแน่นอนนะครับ นะฮะ พรสวรรค์อาจทำให้คุณชนะนะฮะแต่ทีมเวิร์กอาจจะทำให้คุณเป็นแชมป์นะครับก็ฝากไว้นิดนึงแล้วก็ เครื่องยนต์มีให้เลือกเยอะราคาก็ไม่แพงมากผมบอกไม่แพงคือไม่แพงบอกได้เลยมาจากผมนะครับ ป้ายร้านหนึ่งขายไปเลย
มาส่งให้เจ๊พึ่งนะ
แทนกล้องไปอ่าเบอร์โทรตามนั้นนะฮะของเสี่ยช้างนะครับบอกมาจากช่างบอยนะฮะ ก็ จบแน่นอนนะฮะ คือบอกผมจบก็จบนะฮะไม่เชื่อผมจะไปเชื่อใครชั่วโมงนี้ช่างบอย บอกว่าจบก็คือจบไม่ต้องไปคิดเยอะนอนกระดิกตีนเปิดแอร์รอได้สบายๆอย่าไปคิดเยอะนะครับ แล้วก็นี่ทีมงานก็กำลังเนี่ยบรรยากาศสดๆร้อนๆเลยตอนเช้าก็เดี๋ยวจะออกกันไปแล้วนู่นมีแอบกินข้าวอยู่ข้างหลังรถคน นู่นเห็นไหม นี่บรรยากาศสดๆเลยนะ กี่ทีแล้ว
สี่ครึ่ง
สี่ครึ่งใช่ไหม มีเยอะนะสีเคอ่าไอ้นี่ก็มี เอ่ออันนั้นเขาเรียกอะไรอ่ะอีสุลืมชื่อแล้วร้อยยี่สิบแรง
หกเค
สี่สี่ เอฟ ไหม
สี่ เค
อันนั้นสี่ เค เหรอ
สี่ เคบ้านเราพี่บอย
สี่เค บ้านเราอ่ะแล้วมาดูมาดูในร้านหน่อยปั๊มโซลงโซล่าอะไรมีมีขายใช่ไหมเสีย
สองร้อยสิบ ใช่ครับปั๊ม
ขายเหยียบคันเร่ง
มีครับ
ปั๊มมีคอมเร็วมี
ครับลูกสูบครับ
อันนี้อันนี้น่าจะเป็น ที สิบเอ็ด เปล่า
ใช่ครับ พี สิบเอ็ด กับ เคสิบสาม
อ่า อันนี้อันนี้ไม่ใช่ อี สามนี่ ที สิบเอ็ด
ไอตัวเนี้ย เค สิบสาม
อันนี้ เค สิบสามใช่ไหมเหมือนเหมือนเหมือน
ใช่ครับ
ที สิบเอ็ดนะ
ใช่ครับ พี สิบเอ็ดอยู่นี่พี่บอย เนี่ยเนี่ยเนี่ยพีสิบเอ็ดแล้วแบนเล็ก
เออ อันนี้ทีสิบเอ็ด อืม
แล้วก็พวกกล่อง อี ซี ยู
กล่อง อี ซี ยู มีอ่ะอ่ะตามมาดู
พร้อมจบพร้อมติดโค้ดได้โดยช่างเบิร์ด
หัวฉีดมี
ครับ
อ่ะขายดูหัวฉีด มีนะครับ
เยอะแยะ
เอานี่อ่ารางมี
ครับ
หม้อน้ำมี
ครับ
นะไหนกล่องอยู่ไหน
กล่องนี้ครับพี่บอยเนี่ย
เอามาดู
กล่องมีทั้งรุ่นนะครับที่เราที่ฝั่งนี้
อันนี้กล่องมี
ครับกล่อง อี ซี ยู
กล่อง อี ซี ยู ของไทยเสียมีมีนะครับก็
มีทุกรุ่นครับ
ผมบอกเลยร้านนี้ราคา ไม่แรงถ้าถ้าราคาราคาแรงคือผมไม่เข้ามาแน่นอนคนอย่างผมไม่เข้านะฮะ ก็และอีกอย่างหนึ่ง รู้จักกันดีเพราะพวกกันเวลาเราคุยคุยกันง่ายมีปัญหาโทรหาผมก็ได้เดี๋ยวผมโทรเคลียร์ให้นะฮะ เรื่องอะไรมีปัญหาเดี๋ยวผมจัดการให้จบนะครับก็ ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ก็ มารวมตัวกันแล้ว นี่ดูเลย รวมตัวกันแล้วดูดูดิทำอะไรกันไม่รู้เนี่ย
ชุดชุดแต่งชุดแต่งเอลเก้า
ฮะ นี่ มีอันนี้นี่เลยเขาเรียกอะไรเนี่ย
วัดบูธ
วัดบูธอันนี้วัดบูธหรือวัดทองสองเนี่ย เล่นมุกอีก
ของ เอล เก้า เอล เก้า สำหรับแปลง เอล เก้า เนี่ยเนี่ย
เอ
แปลงเทอร์โบ
อ
เอล เก้า เลยครับเนี่ย
นี่อ่านี่เห็นไหม
มียกชุดให้เลย
มี
พร้อมจบทำกล่อง
พร้อมจบโอ้โห
ทำกล่องพร้อมครับ
ก็ไม่มีอะไรฝากร้านไว้เครื่องอันนี้ก็มีนะนี่ หก เอ็ม ศูนย์ มีนะครับมีหมดทุกอย่างไม่มีอย่างเดียวร้านนี้เงิน เงินไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ก็ลูกค้าไม่ยอมมาอุดหนุนอ่ะผมจะเอาเงินที่ไหนนะฮะ ก็อย่างที่เห็นไปเมื่อวานก็โดนไปสองแสนกว่าบาท นะครับ อันนั้นพูดเล่น <laughs> อันนั้นพูดเล่นอันนั้นพูดเล่นรถเอ่อ รถหุ้นหุ้นกันซื้อ นะผมไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นหรอกผมก็พูดไปงั้นแหละนะครับ ก็ฝากร้านไปด้วยนะเข้ามาศูนย์ใหม่อ่า ประตูสองเขาเรียกประตูสองไหม เข้า เข้ามาประตูสองนะวิ่งมาซอยสามเลี้ยวซ้ายเลยซอยสามเลี้ยวซ้ายนะ
ร้านอยู่ซ้าย
อ่าอยู่ซ้ายเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะอยู่ซ้ายมือเลยอ่ะออกมาดูถนนหน่อย ออกมาดูถนนหน่อย อ่ะ เนี่ยเข้ามาอันนี้อันนี้คือซอยที่สาม คุณจะเข้ามาทางนู้นแล้วคุณก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาปุ๊บร้านที่อยู่นี่เลย นี่ ร้านที่อยู่นี่เลย คุยง่ายคุยจบ ซุ้มคงซุ้มคาร์แถมให้เรียบร้อยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะฮะ ซี เค มอเตอร์ นะฮะ คือพวกพวกกันทั้งนั้นนะครับแล้วผมบอกดีก็คือดีนะฮะฝากไว้นิดนึงก็คลิปนี้ไม่มีอะไรก็ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม
ฝากด้วยวัยรุ่น